เพราะสังคมเราเนี่ยโดยทั้งหมดโดยประมวลนะครับก็ประมวลได้ว่ามี4แบบมาดีไปดีมาดีไปไม่ดีมาไม่ดีไปดีมาไม่ดีไปไม่ดีหมายความว่ามาดีไปดีคือคนที่เริ่มต้นดีศึกษาเข้าใจธรรมะแล้วก็สื่อสารสามารถช่วยยกระดับจิตใจของคนให้ดีขึ้นได้แล้วก็ริเริ่มสร้างสรรค์ต่อไปมาดีไปไม่ดีคือเริ่มต้นดีแต่ว่าอาจจะไปสะดุดเอาบางเรื่องบางราวแล้วก็สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับมาไม่ดีไปดีอาจจะเริ่มจากต้นทุนชีวิตที่น้อยแต่พัฒนาขวนขวายในทางธรรมที่ดีขึ้นจนบรรลุได้นะครับแล้วก็แบบสุดท้ายที่แย่ที่สุดก็คือมาไม่ดีไปไม่ดีคือไม่ทำอะไรเขาเลยเวลาคนทำดีเวลาใครนั่นขึ้นมาก็แต่ตำหนิจับผิดเพ่งโทษผูกโกรธจองเวรไปเรื่อยๆจนคนไม่รู้ว่าทำไปแล้วยังไงมันก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ทางหนึ่งทางใดเพราะนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าที่พี่แต้มก็ดีพี่โต้งก็ดีก็บอกไว้ก็ถูกก็คือว่าถ้าเป็นเด็กเยาวชนเนี่ยถ้าฟังแล้วเนี่ยถ้าได้สติได้ข้อคิดแล้วก็เรียนรู้เรียนแบบในสิ่งที่เป็นแก่นแกนจริงๆผมว่าได้ประโยชน์มากนะครับทำให้เขาไม่หลงงมงายแล้วก็ถูกกับจริตในเรื่องการปฏิบัติธรรมแต่ว่าในเรื่องของคำหยาบคายความรุนแรงต่างเนี่ยก็สุดแล้วแต่อาจารย์ถ้าปรับได้หรือว่าผู้ปกครองแนะนำได้ก็อาจจะช่วยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ